สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel มื้อนี้ก็อยู่ที่ไร่เถียงนาคือเก่าเนาะพี่น้อง กสิมากินส้มหมกม่วงเนาะมื้อนี้ ส้มหมกม่วงเฮือพี่น้องคุยแจ่วปลาแดกนี่เนาะ ครับไป มันก็สิออกหวานๆแน่เนาะพี่น้อง ก็ยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงเนาะก็สิกินส้มก่อนพี่น้อง กินส้มไปนำเฝ้าลูกน้อยไปนำเนาะ เด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ อ่ะเจ้าไปกินป่ะ
ง่วง ไปกินส้มทั้งปี
มันมันพี่น้อง
ยาเนาะ
สาวพรมันก็ยากอยู่เนาะแต่กินนำบ่ได้
ยากแล้ว ไปกินเดือนกว่าตั้งแต่ได้นั่นมาใหม่ มีแต่ประเด็กเขาปะ
แซ่บเลยพี่น้อง
ยากอยู่ของประเด็กแต่มะม่วงเจียวพงเอียงหือ
และน้อยขี่บ่ คือแต่บนกิน ห้อง กินน้ำปลา กินแค่น้ำปลา
พิษแล้ว ยากแล้วสม
กระแดก
ประเด็กฮะกินแล้วว่าพื้น มะม่วงนะ เจียวพงเจียวเกลือเจียว
มันเหิมมันก็สิสุกแล้วบ่ต้องกินกับแจ่วนะกินเล่นๆก็ได้นะ ออกหวานๆมันๆ
เออ
ต่อยมาเบิดแล้วแต่โกง
เบิด
ต่อยทั้งเลย
อืม บ่เต็มกระตา
มันเป็นว่า
เช้านี่ก็ไปตัดไม้ ลักหัวเนาะพี่น้องมาเตรียมไว้เฮ็ด หัวข้าวหน้ายอดกับพ่อเพิ่นเนาะ หากะ ไทยให้หุดหน้าแล้วพี่น้องหากะว่างเนาะ
ไม่ได้ลองกินนี่เนาะหมากตูน หมากม่วง
ก็ขึ้นมาแล้วก็ รอแต่ดำพี่น้องวันนี้ ฝนก็บ่ตกเนาะรอทาฟ้าทาฝน
ผมมออยู่เก่งกอกก็ต้องแบบไปดูเขาบอก ตัดเนาะ นั่นไป เอาเล็กน้อยคนนี้น้อยกัน นั่นมออันนี้เราก็ไม่ได้เล่า
อืมแมงวันก็หลาย
ทางโทรศัพท์ เขากินปริมาณน้อยๆก็สิบ่มีคน อันนั้นเดี๋ยวกินหลายอะไร บางอย่าง ถูก ความอืดนะ เล็กน้อย
กินได้ไว้เนาะ
ได้บ่ได้แต่กินเล็กน้อยแล้วมันบ่มีคน ตอนน้ำนม กินหลายดีกว่าบ่ได้ กินเล็กน้อยอย่างละสองสามชิ้น
กินหยังกินมะม่วง
พอขึ้นกินหมากไม้แนวอื่นก็ได้หมากมะม่วงก็
อืม
เป็นหมากสองหมากบ่เป็นพอขึ้นคะแนนจะ กินหลายกินเอากินเอาดูหมอนะ กินแบบว่า
กินหลายเป็นอย่างย่าน
แต่ลูกท้องอืดหมายถึงแบบว่าของกินแบบว่าเขากินได้นะ
ลุ อ๋อ
กินได้เล็กน้อยบ่เป็นหยังจ้ะ กินหลายแล้วมันก็มีผลต่อลูก ปลากินได้แล้วชอบอย่างอื่นให้ไปแกงปลาเนาะ เอากระเดกมัน ปั่น
กันบ่หลายเดือนก็ได้
เออ
ไป
อยากอยู่ส่งแกงเกี่ยวปลาอันเดียว
สิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้อง นะ
ปลาคือห่วง
อืมกรอบ
มันมัน มันหวาน
แต่ยังยิบยังอ่อนเป็นส้มๆเนาะ
อืม
แต่มันกรอบๆ ส้มเปรี้ยวผักเลย มันเหินกรอบ
รอเด้อ คาร่ำของกินเด้อเขาก็วางอย่างให้มันของกิน สมันเสมอที่ต้องมีคาร่ำ คาร่ำเอง
ลำจ่อยไปเลย
ก็อันนั้นแหละว่ามันคาร่ำหลายมันได้กินค่ะ หมอก็บอกเลยว่าอย่าคาร่ำเด้อ
ช่วงนี้ถ่ายคลิปกะเสียนแต่อยู่ให้อยู่หน้าเนาะพี่น้องเพราะว่าไปใส่กับบ่ได้เนาะยากลูกน้อยพี่น้อง
นอกจากบางอย่างเขาคิวปวดหัวปวดนั่นเขาก็บ่กินเพิ่นว่านะ
ไปใส่กะ
แต่ตัวใดเขาคิวปวดหัวแต่เขาบ่คิวเขาบ่ปวดหัวปวดหยัง
ย่านลูกให้ เพื่อเรียนหันเรียนนี่เนาะหา
กินได้เพิ่นว่า
เสื้อซื้อนี่ให้ซัพพอร์ต
อย่าคาร่ำ เอาคือหมอลาวนั่นนะว่า คนก็ได้ลูกผู้ใดเพิ่นก็บอกเบิดเวลาได้ลูกแล้ว ว่าเพิ่นเอายาให้ บ่ต้องคาร่ำเด้อ เอาตีก็จะกินได้ว่ามันง่าย
อืมแมงวันละลาย
บอกว่าให้กินให้กิน
ตื่นนะ
คาร่ำได้บ่มีผิด
บิดคิว
ผิดคิว
บิดคิวเอ๊ะเอ๊ะ ลูกน้อย
ง่วงจะได้รถได้จะไปกินอะไร
อาบน้ำ
ไม่รู้ใส่
ไปรถไฟ สองหน่วยวงดิบ
ตื่นละ
ได้
ลูกสองเดือนเย็นสองเดือนเย็นกิน กินกิน โอพิษมันกัดมันยังบ่กิน
กิน
ยามนี้ต้อง
ยา
กินส้มมะข้อเนาะพี่น้องมะข้อครับยำพันซุกเนาะ สั่วมะข้อแซ่บ บางๆ
ง่วงสิตกไปบ่
ทีแรกม่วงยังปียังปลายมันเป็นดำหนา
อืม ปีแล้วนี่ จะดำนาไว้กว่านี้
การนี่ดำไว้บ่
ไว้เนี่ย
ตกกล้าไว้กว่านี้ได้ปีกาย
อืม
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมกล้าจะถึงทำได้ทำหนึ่งเขาเห็นในเฟซบุ๊กเขามันเด่นเลย
ปีนี้ไทยยังบ่มีไฟดำมั้งนะ
นะ
นี่แล้วนะ
คนอื่นดำก็เลยเขามืออึดน้ำ
บ่แถวเฮาเลยนะ
ป้า ดำแน่สองคน นก มีวิ่งคนนี้
อืมแม่นแหล้วเนาะบางคนเขาก็ดำบางคนเขามีน้ำมีหยัง
มาเขาแบบ ดำน้ำก็ดำแล้วนะ
คนมาตกแล้วแม่
คือหน้าผันน้ำมันบกไปเลยพี่น้อง
ก็ง่ายดอก
แห้งเลยข้างตาย
ข้างหน้าโน้นแห่งของ
น้ำในตะกร้ากับบกไปเลย สีดำต้องได้
ดูดใส่อีก
ดูดใส่อีกน้ำ
ตอนนี้แกดำไม่เป็นไรมันบกมันมัน ลุกมันบกมา
โอ้ถ้าให้ดูดดำเมื่อหาเนี่ยบ่ไหวแล้วพี่น้องขาดน้ำมันน้ำมัน น้ำมันกับแพง
แพงมาสูบน้ำอีกเว้ย
มันแพงแค่มันอึดสิ
น้ำมันรถก็พอแล้วน้ำมันจักรก็พอแล้ว
ถ้าน้ำมันรถไถทั้งมันรถจักรเนี่ย แพงกับบ่ว่าเนาะหาซื้อก็ยากพี่น้องหาซื้อกับบ่มี
หาซื้อก็บ่มีอีก
น้ำมันรถจักรน้ำมันรถไถขาด ขาดปั๊มแต่ละปั๊ม วันลาย
ลุงลุงไปคุกเนี่ยค่ะ มาเฮือนอยู่ใกล้ป่า กระต่ายหก ออกบุญบุญ
อืม
ทำมันนี่วัน
เอาไปทุ่งนะว่าจังเราลงมา เราเฒ่าให้มา
ป่าโตเสีย
บ่กินแล้วบ่เนาะ
โอ้โหวัดตาหา
ยุงวุ่นๆเนาะ
เพื่อนใกล้กับป่า
ไม่แล้วมันบ่มีบ่มีบางๆกระตกกระแตกนั่น
อืม
โอ้ย ลูกเราเห็นห่วง
เออ
เขาเห็นเป็นลังเป็นลัง มืดละ
มาไปบ่บ่บ่
เออเอาไปแดง
เอาเอาก็เอาไว้เนาะ
แค่นี้มันเอาไว้หมดจ้ะ
ข้าวเที่ยงบ่กินกินส้มก่อนสิเจ็บท้องแล้วเนี่ย อืม จังแมงวันเลย
ใส่เจ้าว่าสิเอาจิหล่อไปซีมบ่อัน
อืม
เจ้าว่าสิเอาจิหล่อมาซีม บ่อัน
เจ้ากินได้นะกิโล
สองตัว
ลางคนกินได้
ได้ได้กิโล
นิ้วอีกกับพี่
ไปผิด
นิ้วอีก
ที่จิโร่จังเดือนกินผิด
เดี๋ยวนี้นะได้เดี๋ยวนี้ ที่จะหลอกพี่
คนกินจิหลอกกับพิษเตะ
กินกัน
บางคนก็ผิดบางคนก็บ่ผิด จิโร่
ยากเนาะเป็นแม่ลูกอ่อนนี่ กินยากก็ยากเนาะพี่น้องย่านพิษกรรม กินซุ่มสี่ซุ่มห้าก็บ่ได้
แม่ลูกอ่อนบ่ได้กินหยัง
จ่อยลงจ่อยลง
กินได้แต่ไก่
ถ้าบ่ฮ้อยบางมื้อครับ <laughs> จักสิกินหยังเนาะกินไก่กับเพิ่นก็เบื่อ
กินไก่ กินขยะ
แต่มื้อก็บ่มีหยังกินก็กินข้าวดีดอกพี่น้องจ้ำซอส บางมื้อบ่จรไปหากระปอมได้ก็ พอได้มาปิ้งมาป่นให้เพิ่นกินเนาะมื้อนี้ก็ได้อยู่ เจ็ดแปด โตเนาะมาให้เพิ่น คั่วกิน
โอ้ บ้านเราบ่เคยกินนะหมูเจ้าคือบ่กินได้
หมูหมูพันก็ได้หมูลาดได้ อีเองที่ไก่พันเนาะกินเฉย
มันได้ มันได้จากเดือนมันกิน
สองเดือน
ใหม่กินแล้วเป็นยัง
คือไปละสามที่สี่ตัวหนึ่ง
ไก่พัน
มันไป อืม มันผ่าน้ำหมู คือตัวหนึ่งตัวชาหาพัน มันกระตากหมู อืม
นี่ก็เดือนปลายเลย
กินทอนได้
พาพี่น้องกินไปกินมาเบิดเฉย
นี่เองก็นอนได้ อยู่ใครแต่ว่ามันห่าง มันกินน้ำห้อนว่อน
กินได้หลายขนาดมะม่วงสองหน่วย
ให้นอนเห่าหือหือ
ก็สิกินได้หลายเพราะว่ามันบ่ส้มเนาะถ้าส้มนี่กินบ่ได้หลาย
แม่ข้าว เห็นไหม
ถ้าผู้เดียวฮะ
กินไปน้ำไหลแมงวันไปน้ำพี่น้อง
นอนลิ้นไพ่ สอง อีนู่น อีหนึ่ง
มันอยู่ตลาดเพื่อนใหญ่ว่ามันตลาดมันนอก
สองนอก เราคือเกม ลูกมันหนึ่งหนึ่ง
อืม
จำไพ่ไม่เอา
เสร็จพี่น้อง เหลือแต่แจ่ว โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องมาเนี่ย
ตอนบอกก็ได้คิ้ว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 
ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะพี่น้อง
กิน ก็ได้ห้าคิ้วกินได้
เอาละพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้บ่จอนเนาะเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง